สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับประจำวันที่ 5 เดือน 2 ปี 2024 นะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก 2 ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ล่างทั้ง 3 ลิงก์นะครับโอเคครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นผลการแข่งขันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ของเรานะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยสามารถเอาชนะทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมไปได้3-0ด้วยกันนะครับเรามาดูผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษในแมตช์ล่าสุดกันก่อนนะครับก็มีคู่วันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 นะฮะมีคู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบกับลูตันนะครับที่จบกันไป4-4ด้วยกันถือว่าเป็นผลสกอร์ที่สุดมันเลยนะครับแล้วก็เบิร์นลี่เจอกับฟูลแลมก็มัน 2-2 นะครับไบรตันเจอกับคริสตัลพาเลซเอาชนะ 4-1 นะครับแล้วก็เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ 2-2 นะครับถือว่าวันที่ 3 เนี่ยยิงกันแบบมันมากๆนะครับสกอร์รวมกันเนี่ยมันมากกว่า 2 เม็ดอะนะฮะถ้าเอา 2 ทีมยิงรวมกันนะในแต่ละเกมครับเฉพาะวันที่ 3 นะส่วนวันที่ 4 ครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับ Liverpool อาร์เซนอลชนะ Liverpool 3-1 ครับก็เป็นเกมคุณภาพเกม 1 แมนยูเรา 3-0 นะครับส่วน chelsea แพ้คาบ้านครับ2-4ด้วยกันต่อวูฟนะครับแล้วก็บอร์นมัธเสมอฟอเรสต์ 1-1 แล้วก็วิลล่าโอ้โหถือว่าโหดครับ 5-0 ชนะเชฟฟิลด์นะไปเยือนด้วยนะครับผู้ในนี่แม่งโหดมากฮะแล้วก็ผลงานดีวันดีคืนเนาะนะครับโอเคนี่คือผลการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำสัปดาห์นะฮะในแมตช์ล่าสุดประจำวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 นะครับก็เอามาอัปเดตกันด้วยส่วนในเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ผู้ทำประตูในเกมวันนี้แมนยูของเราได้ประตูจากฮอยรุนนะครับก็เป็นการสกัดจากคาเซเมโร่ครับที่วิ่งมาสกัดบอลในแดนบนนะครับแล้วก็บอลเนี่ยมาถึงทางฮอยรุนเนี่ยก็ล็อก1จังหวะแล้วก็ยิงเข้าไปแบบสุดคมเลยนะครับนาทีที่ 23 แมนยูขึ้นนำเวสต์แฮม 1-0 นะครับยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจแล้วก็ประตูที่ 2 ครับมาจากกานาโชครับนาทีที่ 49 นะครับยิงฉลับไปหน่อยนะฮะแล้วก็ประตูปิดท้ายครับลูกที่ 3 จากกานาโชเช่นเดียวกันครับนาทีที่ 84 ด้วยกันนะครับจบเกมแมนยูเอาชนะ 3-0 นะครับ3แต้มแล้วก็คลีนชีทได้ในเกมวันนี้นะครับส่วนเรื่องของบทสัมภาษณ์หลังเกมกันหน่อยเทนฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์อย่างไรนะครับเทนฮากบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับในเกมที่เราเนี่ยต้องพบกับเวสต์แฮมแต่มันก็เป็นชนะที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรานะมีการพูดถึงกานาโชด้วยนะครับเทนฮากบอกว่าถึงเวลาแล้วที่กานาโชเนี่ยต้องทำความคุ้นเคยกับตำแหน่งนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยชอบเล่น ทางด้านซ้ายมากกว่านิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เขาต้องเล่นทางฝั่งขวาเขาดูมีอิสระนะแล้วก็มีความไหลลื่นนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยพยายามหาช่องว่างในการเข้าทำได้ดีนะเขาเล่นได้ดีมากในพื้นที่เกมรุกนะครับการสร้างสรรค์โอกาสเลี้ยงบอลแล้วก็ผมพอใจฟอร์มนัดนี้ของกานาโชเป็นอย่างมากซึ่งผมเนี่ยเคยพูดไปแล้วนะครับในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาว่าอนาคตของแมนยูเนี่ยกำลังสดใสเป็นอย่างมากเรามีศักยภาพที่สูงมากเราสามารถเล่นฟุตบอลได้อย่างลื่นไหลนะเร่งสปีดได้ตามที่เราต้องการแล้วก็เล่นเกมรับได้ดีนะครับประตูในเกมนัดนี้ครับแสดงให้เห็นถึงนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพสูงพวกเขาคุ้นเคยกับมาตรฐานในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกเกมพวกเขาเติบโตขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นนะปรับจูนกันไปในระดับที่สูงยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันเมื่อนักเตะเหล่านี้ครับมีความสนุกกับการเล่นฟุตบอลความมั่นใจเนี่ยก็จะตามมาแล้วก็เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการเติบโตเหล่านั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับส่วนเรื่องของการฉลองประตูเป็นการฉลองประตูที่ผมชอบนะมาแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยทำมันด้วยกันนะครับโอเคนี่คือสิ่งที่เทนฮากมีการกล่าวชมลูกทีมคือส่วนใหญ่เทนฮากจะแบบมีการตำหนิด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากจบเกมวันนี้เจ้าตัวจะเน้นชมเป็นพิเศษนะครับทางด้านราสมุสฮอยรุนนะครับฮอยรุนเนี่ยก็บอกว่าเขามีความสุขมากครับกับการได้ลงเล่นในเกมค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็เป็นวันเกิดของเขาด้วยนะครับเจ้าตัวบอกว่ามันดีมากครับมันพิเศษเสมอครับที่ได้ลงเล่นในวันเกิดของคุณแต่แน่นอนว่าทีมเนี่ยก็ได้รับชัยชนะด้วยมันใช่เลยส่วนเรื่องของการดีใจเนี่ยนะฮะถ้าดีใจแบบนั้นเนี่ยผมได้มีการพูดเกี่ยวกับการฉลองประตูกับเพื่อนๆของผมแล้วนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยบอกว่าให้ทำท่าดีดกีตาร์สิย้อนกลับไปครับ1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเรามากมายครับเขาก็หมายถึงตัวเขาเองแล้วก็กานาโชนะที่ทำประตูไม่ได้มากพอแต่ถ้าเกิดเรามาดูเจาะลึกเนี่ยเราทั้งคู่ยังเด็กอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เติบโตขึ้นแบบทุกวันนะคุณจะได้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างเราเป็นอย่างดีครับในเกมวันนี้ส่วนทางกานาโชเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าผมเนี่ยมีความสุขมากเพราะว่าผมเนี่ยยิงได้2ประตูนะครับผมสนุกกับมันมากที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้กับสนามแห่งนี้แล้วก็ต่อหน้าแฟนๆนะพวกเรามีความสุขเป็นอย่างมากนะครับส่วนเรื่องของท่าดีใจเนี่ยมันเหมือนใครมันเหมือนคนนี้ครับมูฮัมเหม็ดคูดูสนะครับที่เคยดีใจแบบนี้ไว้นะฮะเจ้ากานาโชเนี่ยก็ทำแสบอยู่แล้วนะครับก็ไปดีใจคล้ายๆกันเลยนะครับไปนั่งอยู่บนด้านหน้าแฟนบอลนี่แหละนะครับแล้วก็มีพวกฮอยรุนพวกคอบิไมนูเนี่ยวิ่งไปตามๆกันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเรื่องของท่าดีใจของฮอยรุนแล้วก็กานาโชด้วยแล้วก็ความรู้สึกนะครับส่วนเรื่องของมาร์ติเนสเนี่ยน่าเป็นห่วงพอสมควรนะต้องบอกเลยนะครับเทนฮากบอกว่า อาการเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอดูว่าผลสรุปจากทีมงานแพทย์เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรครับอาจจะต้องรอประมาณ 1-2 วันประมาณนั้นนะครับซึ่งลิซันโดรเนี่ยอาจจะต้องพักนะบางเกมอาจจะลงเล่นไม่ได้นะครับดูจากอาการแล้วเนี่ยนะฮะน่าเป็นห่วงนะครับตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนานะที่ไม่ให้มาร์ติเนสเนี่ยได้รับบาดเจ็บมากจนเกินไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เทนฮากให้สัมภาษณ์มาก็อย่าเจ็บเลยนะครับคือตอนนี้เกมรับเนี่ยมันเริ่มที่จะจูนกันติดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีมาร์ติเนสแล้วก็กองหลังตัวหลักเนี่ยสลับกันเจ็บต้องเอาพวกแบบทางอีแวนลงมาที่เป็น choice สุดท้ายเนี่ยลงมาดาวรุ่งลงมาเนี่ยโอ้โหถือว่าเราผ่านพ้นมาแล้วอะอยากให้แบบมีตัวหลักใช้งานแบบยาวๆอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้อีกคือเรื่องของเกมรับเนี่ยก็น่าเป็นห่วงอีกนะก็หวังว่ามาร์ติเนสจะไม่เจ็บหนักนะฮะเพราะว่าโปรแกรมหลังจากนี้เราต้องเน้นจริงๆนะครับแล้วก็มุมมองของรอยคีนนะครับรอยคีนกล่าวชมฮอยรุนนะครับซึ่งรอยคีนบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยเสียบอลนะเสียบอลค่อนข้างง่ายมากในจังหวะนั้นนะครับไม่ระวังตัวเลยนะฮะจากนั้นเนี่ยฮอยรุนก็มีโอกาสยิงนะแล้วก็เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมและยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนะครับแมนยูตัดบอลจากเวสต์แฮมได้แล้วก็จัดการผู้เล่นของเวสต์แฮมนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนะครับเราจะได้เห็นว่าฮอยรุนเนี่ยเล่นด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะแล้วก็ตอนนี้เจ้าตัวเหมือนกับปรับตัวเข้ากับสโมสรได้ดีจริงๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นสำหรับตัวของเด็กคนนี้ด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะอีกส่วนหนึ่งที่รอยคีนกล่าวมาก็คือกล่าวชมแม็กโทมินีครับในจังหวะประตูที่3มาแหละแม็กโทมินีเนี่ยเข้าสกัดอย่างแม่นยำดุดันจากนั้นเนี่ยก็มีการจ่ายในน้ำหนักที่ถูกต้องนะแล้วก็มีการจบสกอร์ได้แบบดีมากๆที่เกิดขึ้นในประตูที่3นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเกมมันก็จบทันทีนะครับมีการต่อว่าทางคาวินฟิลิปด้วยนะที่คือทำได้ไม่ดีในจังหวะนั้นนะครับโดนผู้เล่นของแมนยูเนี่ยลุมแล้วก็เสียบอลนะครับโอเคมุมมองของรอยคีนส่วนมุมมองของริโอเฟร์นานกันบ้างริโอเนี่ยเขาก็ออกมาพูดในกระแสเกี่ยวกับการที่แบบมีคนเนี่ยยกย่องคอบบี้ไมนูเทียบชั้นกับเหล่าตำนานนักเตะนะครับคือริโอเขาอาจจะแบบไปเห็นคอมเมนต์ว่าเฮ้ยไมนูเนี่ยนี่คือ new มาเกเร่เลยนะซึ่งริโอเขาพยายามพูดอย่างนี้ครับว่าอย่าไปพูดว่า new หรือว่าเป็นแบบมาเกเร่เลยมันเร็วเกินไปนะครับยังไม่ถึงขั้นนั้นอย่าเพิ่งเอาไปเปรียบเทียบนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะเอาแบบพูดแบบในเชิงที่ว่าเฮ้ยมันมีความคล้ายแล้วกันมีลักษณะความคล้ายอย่างเช่นริโอเนี่ยเขาจะบอกว่าไมนูเนี่ยสามารถขยับเข้าไปหรือมีความคล้ายกับทางคาเลนเซดอฟอะอดีตนักเตะของเอซีมิลานอย่างเงี้ยมันได้นะครับถ้าแบบมีการแบบว่ามีความคล้ายนะแต่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยเป็น new เซดอฟเป็น new มาเกเร่เนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับอย่าเพิ่งไป สร้างความกดดันให้เด็กขนาดนั้นอย่าเพิ่งไปเทียบชั้นขนาดนั้นครับเด็กมันเพิ่งขึ้นมาอันนี้ก็ผมเห็นด้วยนะอย่าเพิ่งแบบไปเทียบชั้นนะครับปล่อยให้เวลาเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์ไปนะครับให้นักเตะมันมีประสบการณ์เยอะกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของถ้วยรางวัลอะไรต่างๆก็คือในจุดๆนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาพูดถึงมันก็ยังไม่สายนะครับตอนนี้ก็ให้เก็บเลเวลไปก่อนนะส่วนเรื่องของคาเซเมโร่เนี่ยแฟนบอลเสียงแตกนะจากเกมนัดก่อนแล้วก็เกมนัดนี้นะครับบางคนก็มองว่าคาเซเมโร่ยังช้าอยู่ยังผิดจังหวะอยู่นะครับแต่บางมุมมองเนี่ยก็มองว่าเขาจัดการพื้นที่ได้ดีแล้วก็มีการออกบอลได้ดีในเกมวันนี้นะครับประตูที่ได้ประตูแรกเนี่ยก็มาจากคาเซเมโร่ด้วยต้องได้รับความชมนะครับตอนนี้แฟนบอลเสียงแตกนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเขาก็อาจจะมองว่าเล่นไม่ดีมันก็เป็นเรื่องปกติของโลกฟุตบอลแหละดีแล้วก็ไม่ดีเป็นเรื่องปกติสำหรับผมนะซึ่งส่วนตัวผมมองว่าคาเซเมโร่ในเกมนัดล่าสุดทำได้ดีนะไม่ได้เล่นแย่นะครับแล้วก็ไอ้จังหวะที่มีการพูดถึงกันเนี่ยก็คือจังหวะนี้ฮะจังหวะที่เราได้ประตูแรกแหละคาเซเมโร่ก็อ่านจังหวะครับแล้วก็วิ่งควบขึ้นมาแล้วก็มาสกัดนะครับจากนั้นเราก็ได้บอลแล้วก็มาถึงฮอยลุนก็มีการยิงกันเข้าไปนะครับจุดเริ่มต้นหรือว่าก่อนหน้าก็ต้องให้เครดิตคาเซเมโร่ด้วยแต่อย่างที่บอกกันไปครับมุมมองฟุตบอลคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันก็มีดีแล้วก็ไม่ดีปกตินะฮะส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรว่าฟอร์มการเล่นของคาเซเมโร่ดีหรือว่าไม่ดีหรือกลางๆอะไรก็ตามแต่ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับเป็นหัวข้อสำคัญแล้วกันหัวข้อที่สื่ออังกฤษเนี่ยเขามีการหยิบยกมาเล่นหลายๆสื่อนะครับหลายๆสื่อของอังกฤษที่เป็นสื่อชั้นนำเนี่ยผมก็ไปตามอ่านดูว่าเขาเนี่ยจะมีการจัดประเด็นหลังเกมแล้วก็มีการใส่เรื่องอะไรเยอะที่สุดนะครับเป็นหัวข้อร้อนๆหัวข้อสำคัญเลยแล้วกันที่ผมรวบรวมมานะครับสื่ออังกฤษส่วนใหญ่เขาก็มีการพูดถึงฮอยรุนนี่แหละที่นัดนี้ก็เป็นอีกเกมครับที่ทำประตูได้แล้วก็ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้กำลังปรับตัวได้ดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็ดุดันแล้วก็คือเหมือนกับเริ่มที่จะฝากความหวังได้ในเรื่องการจบสกอร์แล้วก็มีการส่วนร่วมกับพื้นที่เกมรุกมากขึ้นนะครับนี่คือเรื่องแรกที่สื่ออังกฤษส่วนใหญ่เขาคอมเมนต์มาก็คือเรื่องของฮอยรุนที่จะต้องมีการกล่าวชมนะครับส่วนเรื่องที่2ก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็มาร์ติเนสแล้วก็รวมไปถึงแนวรับในช่วงหลังๆมานี้ครับที่มันดูดีขึ้นแหละนะฮะพอมาร์ติเนสกลับมาไม่ว่าจะยืนคู่กับแม็กไวร์หรือราฟาเอลวารานเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะถึงแม้ว่าแม็กไวร์นัดนี้ก็อาจจะมีจังหวะที่เวอร์ๆอยู่บ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็โอเคยังมีจังหวะดีๆให้เห็นเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ไม่เสียประตูด้วยนะครับหรือมาร์ติเนสจะจับคู่กับวารานมันก็ถึงแม้ว่าจะเสียประตูในเกมนัดก่อนแต่มันก็ถือว่ายังไว้ใจได้มากกว่าตัวเลือกอื่นๆถูกไหมครับมันกำลังแบบกลับมาจูนเข้าที่กันอีกครั้งแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีแต่ดันมาเป็นว่าโอ้โหมาร์ติเนสเนี่ยมีอาการครับเรื่องของอาการบาดเจ็บนะก็เอาเป็นว่าประเด็นที่2เนี่ยมีการพูดถึงกองหลังที่ดูที่จะฝากความหวังได้แล้วกันในช่วงเกมหลังๆมานี้หลังจากที่ตัวหลักเนี่ยกลับมานะครับแล้วก็ประเด็นที่3ที่สื่ออังกฤษส่วนใหญ่เขาพูดถึงก็คือโอนาน่านะครับก็อย่าลืมนะว่าโอนาน่าในเกมวันนี้มีจังหวะช็อตเซฟให้เราได้เห็นเหมือนกันนะครับเรา มองกันแบบนี้ครับว่าเกมไหนไม่ดีก็คือไม่ดีนะเกมไหนตรงเป็นตุงเนี่ยก็คือแบบนั้นเลยแต่เกมไหนเล่นดีก็ต้องชมนะนัดนี้ก็มีจังหวะเซฟได้ผมเห็นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ 2-3 จังหวะได้นะจังหวะนี้1ด้วยแล้วก็อีกประมาณ2จังหวะด้วยนะครับซึ่งนัดนี้ก็ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับสำหรับโอนาน่าเนาะก็ให้คำชมกันไปแล้วกันนะครับส่วนเกมนัดหน้าฟอร์มจะเป็นอย่างไรก็ว่ากันตามนั้นนะครับแล้วก็เรื่องที่4ครับที่มีการคอมเมนต์กันออกมาจากสื่ออังกฤษส่วนใหญ่นะครับก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของมาร์ติเนสเนี่ยสำคัญมากๆนะครับคืออย่างที่บอกกันไปจากประเด็นที่2อ่ะพอมาร์ติเนสกลับมาเนี่ยการเอามาร์ติเนสไปคู่กับวารานหรือว่าแม็กวายเนี่ยมันทำให้ทีมหรือแฟนบอลเนี่ยอุ่นใจเกี่ยวกับเกมรับแล้วกันนะครับแต่ว่าดันมาเป็นว่าได้รับบาดเจ็บเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงนะฮะแล้วก็มันส่งผลเสียเป็นอย่างมากนะครับกับแมนยูเรานะครับนี่คือประเด็นที่4ประเด็นที่5นะครับก็คือเจ้าหนูกานาโชนะครับที่สื่ออังกฤษส่วนใหญ่คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ตั้งเป็นโพสต์ที่สำคัญแล้วกันนะครับกานาโชผมชอบกานาโชในเวอร์ชั่นฝั่งขวานะเพราะว่าพอมาเล่นฝั่งขวาเนี่ยสังเกตไหมครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจ่ายเยอะขึ้นนะครับจังหวะเห็นแก่ตัวน้อยลงเล่นเป็นทีมเพิ่มขึ้นนะครับแต่พอมาอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยแน่นอนครับว่าเหมือนกับคนแบบก้มหน้าก้มตาเล่นน่ะเลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวก้มหน้าก้มตาเลี้ยงแล้วก็จะยิงอย่างเดียวตัดเข้าตรงกลางแล้วก็จะยิงอย่างเดียวแต่พอมาเล่นฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีจังหวะแบบว่าตัดเข้ากลางทำชิ่งนะครับเล่นเป็นทีมมากขึ้นจังหวะยิงได้ก็ยิงอะไรประมาณนั้นน่ะผมว่าฝั่งขวาเนี่ย work กว่านะครับซึ่งเทนฮากบอกว่าตอนนี้กำลังปรับตัวแล้วก็ทำได้ดีขึ้นด้วยนะฮะก็ตอนนี้คนที่หนาวๆหน่อยก็คือแอนโทนีนะแอนโทนีที่ประจำฝั่งขวาเนี่ยคุณขวาธรรมชาติแท้ๆที่ลงเล่นฝั่งขวามาโดยตลอดเนี่ยคุณไม่สามารถคว้าโอกาสเอาไว้ได้เนี่ยกานาโชที่โยกจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาเนี่ยมันจะยึดตำแหน่งแล้วนะต้องเค้นหน่อยในเรื่องของแอนโทนีนะครับส่วนกานาโชอย่างที่บอกกันไปครับผลงานก็อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วกันแล้วก็ถือว่าเกมนี้ทำไป2ประตูต้องได้รับคำชมนะครับแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับดอนนี่ฟานเดอร์เบกทิ้งท้ายกันหน่อยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยเหมือนกับกลับมาสู่วนลูปเดิมอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่เจ้าตัวเนี่ยเคยอยู่ที่แมนยูนะอยู่ที่แมนยูเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสเป็นตัวสำรองที่เป็นส่วนใหญ่นะครับลงสนามได้รับโอกาสได้รับนาทีมากน้อยแค่ไหนก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมคือการสร้างสรรค์เกมการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยค่อนข้างน้อยเวลาได้รับโอกาสแล้วกันนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยย้ายไปอยู่กับทางแฟรงก์เฟิร์ตก็คาดหวังถึงในเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้รับโอกาสเพิ่มขึ้นได้รับนาทีเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกับตอนอยู่แมนยูเลยฮะตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ เรื่องของการได้รับโอกาสเนี่ยมันก็เริ่มไม่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะและเมื่อเจ้าตัวได้รับโอกาสเนี่ยการมีส่วนร่วมกับเกมการจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากๆในตลอดช่วงที่เจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นได้นาทีที่ลงเล่นนั่นแหละนะครับรวมไปถึงตามรายงานล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวไม่มีชื่อในชุดที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจะไปลุยในฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโดยที่แฟรงก์เฟิร์ตใส่รายชื่ออย่างซาชาคาราซิตแล้วก็อูโกอิกิติเก้เข้าไปนะครับรวมไปถึงฟิลิปแม็กซ์เข้าไปนะครับแต่ในรายของดอนนี่เนี่ยว่ากันว่ารายชื่อหายไปนะฮะก็นี่คือสถานการณ์ที่ยากลำบากของดอนนี่ฟานเดอร์เบกอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดรอบนี้เจ้าตัวยังเค้นฟอร์มออกมาไม่ได้ในระหว่างการยืมตัวเนี่ยสงสัยดูแล้วเนี่ยอาจจะต้องกลับอาแจกนะฮะหรือกับลีกฮอลแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดรอบนี้ยังทำได้ไม่ดีนะหรือสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่ที่ผู้จัดการทีมแล้วครับหรือว่าสภาพทีมนะครับอาจจะเป็นที่นักเตะแล้วแหละนะครับสุดท้ายเนี่ยเราต้องรอดูกันก่อนนะว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรหลังจากจบซีซั่นนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ